ทางร้าน Taylor Tier Shop นะครับ ตอนนี้มีจัดกิจกรรมของ map Blox Fruits นะครับ ก็คืออ่าเป็นการกดปุ๊บรับปั๊บแล้วกันนะฮะ
Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
อ่าโอเคนะครับ ก็สวัสดีคนผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ต่อเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่ออ่าวันที่เอ่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของทางอ่าตัว map ไปนะครับ ก็คือเป็นอัปเดตโลก สาม หรืออ่า world ที่ สาม ทะเลที่ สาม อะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะฮะ ก็จะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นมามากมาย อันนี้เดี๋ยวจะมาอาบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ คงไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูช่องอื่นที่เขาแบบเป็น main เป็น main map นี้อยู่แล้วดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเองตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้เล่นแทบไม่ได้เล่น map นี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวบอกคร่าวๆนะว่ามันมีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับแน่นอนอัปเดตทะเลใหม่มาใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีเกาะใหม่นะครับ แล้วก็ทะเลใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ส่วนวิธีการที่จะไปโลกที่ สาม หรือว่าทะเลที่สามเนี่ยก็ไปหากันเอาเองเนาะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธใหม่นะครับ เช่นพวกดาบใหม่นะครับ เป็น skill ของอาวุธต่างๆนะครับ อันใหม่อันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างที่สองอ๋ออย่างที่ สาม ก็จะมีรูปแบบของหมัดนะครับ หมัดใหม่นั่นคือเป็นหมัดไฟฟ้าน่าจะหมัดเป็นหมัดไฟฟ้า วี สอง นะครับ ตาม spoil ที่เขาพูดพูดกันมานะผมก็ประมาณนี้แหละอ้าวยังไม่หมดนะครับ เราก็จะมีผลปีศาจใหม่พร้อม skill แล้วก็การตื่นของผลต่างๆ อีกมากมาย อันนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดเหมือนกันนะ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับหลังจากที่อัปเดตแล้วนะครับ ก็จะจะมีกิจกรรมนะครับ เช่น มีการแจกโค้ดใหม่ มีการแจก buff ใหม่อะไรประมาณนี้นะ พวกโค้ดพวกอะไรเนี่ยก็ไปดูที่ใต้คลิปพี่แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่วางลิงก์โค้ดไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็เข้ามาถึงในส่วนของสิ่งที่พี่ต้องการจะเข้ามาบอกในวันนี้นะครับ ก็คือทางร้าน Taylor Tier Shop นะครับ ตอนนี้มีจัดกิจกรรมของ map Blox Fruits นะครับ ก็คือเป็นการกดปุ๊บรับปั๊บแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอขึ้นรูปเป็นแบบนี้นะครับ ก็ โดยรายละเอียดของกิจกรรมนะครับ ก็คือทางร้านเขาให้เข้าไปกดนะครับ เครื่องหมายสีเขียวแบบนี้นะฮะ ก็กดจนกดจนครบ หกสิบหก คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีการสุ่มแจกเป็น ไอ ดี ไก่ตันนะครับ เวล สองพัน นะครับ ให้กับผู้โชคดีนะครับผมรายละเอียดกิจการก็ สิ้นสุด นะครับ จนครบ หกสิบหก คนหรือนะครับถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง คือวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของลิงก์แฟนเพจหรือว่าลิงก์ Discord นะครับ เดี๋ยวพี่จะวางไว้ให้ใต้คลิปพี่แล้วกันนะผมใครสนใจรายละเอียดนะครับ หรือว่าที่พี่พูดเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าใครที่จะ จ้างฟาร์ม map นี้นะครับก็ติดต่อเข้าไปได้ที่เพจ Taylor Tier Shop นะครับหรือทาง Discord ของทางร้านได้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมมีสิ่งดีๆมาบอกแค่นี้นะครับผมโอเค